ไปไหนคะ
เด็กๆชอบเล่นบอลน่าจะพาเด็กๆเล่นลิงชิงบอล
ไปไหนอะ
มีคอนเสิร์ตอัญญากับอัยวาไหม มีไหม
กลับมามีแน่นๆก่อน เอาหมุนไหม เอาหมุนนะ one two three อามู อามู
พ่อมาอุดรวันไหนไปวันที่31ครับ เขาดาว มีช่องเฉพาะอัญญา24ชั่วโมงไม่ใช่หมีแพนด้า <laughs> ไม่ใช่หมูเด้งนะแล้ว
เออไม่ใช่น้องหมูเด้งนะคะ
เสียงว่าพ่อดูดีหายหวัดแล้วใช่ดีขึ้นแล้วคิดว่าตอน Live ร้องเพลงน่าจะหาย 100% แต่ว่าตอนนี้ก็ประมาณแบบ70อะไรเงี้ย 70-80 <coughs> ยังมีแบบ คันคอบ้างระคายคอบ้างมามีมาร้องเพลงด้วยไหมเหรอ ขอเพลงใน Live วันนั้นได้ไหมได้นะ
มีเหรอคะองุ่น
จริง ทีมงานเขาเตรียมไว้
ได้ยินมาจากไหนเอาไม่ได้พูด
เราจะร้องเพลง
องุ่นอะไร
ของแดนบีมของ D2B ของแบบศิลปินท่านอื่นๆด้วย บางเพลง
ใครไม่มีบัตรนะคะซื้อได้นะคะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะ
บอกว่าพ่อไปอุดรบ่อยนะใช่
ถ้าใครไม่ไปนะพลาดนะ
ชอบมากเลยอ่ะ แล้วไปช่วงแบบ ปีใหม่นี่คืออากาศเย็นๆด้วยนะ
โอ้
ชอบมากเลยอุดร คนที่แบบแฟนคลับที่ไปดูก็แบบน่ารักมากวันนั้นคอนเสิร์ตที่อุดรอ่ะ น่ารักมาก ร้าน Together ป่ะใช่ป่ะจำผิดหรือเปล่า Together นะน่ารัก
ใช่ใช่ Together
Together
กล้วยเอาไหมยา
โอ้โหเยี่ยม
ก็จ้างได้นะพ่อยังอยากไปภูเก็ตอยากไปเชียงใหม่
กล้วยเบาๆลูก
แต่ก่อนจะชอบไปมากเลยเชียงใหม่อะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ไปเลย
ใครเชียงใหม่นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ
จ้างได้นะแดนบีมรับคอนเสิร์ต
ไปทั่วราชอาณาจักรนะคะตอนนี้
ใช่ใช่
เยอรมันฝรั่งเศสไปได้หมดเลยนะคะสวิสอะไรพวกนี้ไปได้นะคะ
ขายหมูไปเถอะ
เธอคิดว่าเธอจะได้กินสอยไปหรอ
ไม่ต้องหรอกให้พวกเธอ
ขนาดนั้น
ได้ออกไปเจอโลกภายนอกฉันก็ดีใจแล้ว
เด็กๆนอนยังกำลังจะนอนแล้วเดี๋ยวตรงนี้จะนอนละ
มัวจะอุดอู้อยู่ในบ้าน
ไลฟ์วันไหนไลฟ์วันจันทร์ครับมีไลฟ์กันวันจันทร์ มาดูได้นะตอนสักทุ่มหนึ่งที่เพจพ่อนี่แหละเพจพ่อเพจอาแดน
อ๋อ
หรือว่า
วันจันทร์ที่15
ใช่วันจันทร์ที่25เราจะไลฟ์กัน
ใครไม่มีนะพลาดนะบัตรคอนเสิร์ต
เราไปฟัง
จะไม่ได้เจอป้าปุ๊กนะทุกคนจะพลาด
เออป้าปุ๊กจะขึ้นไป
โหแม่
คิดว่าแบบ
เต้น
ดีว่ะ
กำลังจะกดเลย
เกสเป็น secret ก็คือป้าปุ๊ก secret เกรส
ไม่กำลังจะกดเลยโอ้ คืน
คืนบัตร
เกือบลื่นแล้วนะอัญญาเมื่อกี้
คนที่ซื้อไปแล้วก็คือขอคืน
เขามีอัปเกรดได้ด้วยนะเว้ย
เหรอ
ถ้าแบบว่าใครซื้อที่แบบ 4,000 ไปแล้วอยากจะอัพเป็น 5,000 ก็คือทำได้นะ
อ๋อเหรอเออก็ดี
แต่คือก็คือเสียตังค์เพิ่มนั่นแหละแต่ก็คือเปลี่ยนได้ เลิศไหมล่ะ เผื่อแบบอยากเห็น ลายขนของพ่อๆอย่างเงี้ยเนาะใครอยากเห็นลายขนนะคะ 5,000
ใครอยากจะเห็นซิกแพคชัดๆ
A B A A งำดู 5,000 นะคะ A A A B แล้วก็
พี่ปุ๊กขอไม่ เป็นไร
A C เอาไหนพี่ชูไหน
ไปช่วย กล้วยเหลือกล้วยลูก เด็กน้อยชีวิตไม่ต้องคิดอะไร
แต่ถ้าใคร อยากดูลายขนของป้าปุ๊กก็ประมาณนู่นอ่ะ 2,000 ยอดดอย
ไรขนป้าปุ๊กก็คืออย่างนี้มาที่เพจน้ำพริกป้าปุ๊กได้เดี๋ยวซูมให้ดู อร่อยไหมคะ กล้วยอร่อยไหมคะ
เขาคนสวย
อร่อยเนาะ
อายุ53
ไอวากล้วยอร่อยไหม
อายุ53ค่ะ
อร่อยไหมคะ
คุณสวยนะคะคุณสวยไม่สวยสิก็เป็นคนสวยนะสิ
<laughs>
ไม่สวยนะอย่าเพี้ยนนะ
ลูกที่สามแล้วค่ะไอวาน
จริงเหรอ โอ้ยลูกเอ้ยมันลูกที่สามแล้วอ่ะเราไม่รู้ อุ้ย อ้วน <laughs> เสียลงงัง โถไม่งั้นมามีไม่เห็นไม่งั้นเมื่อเช้าจะให้พี่พีใส่คู่นี้ไปโรงเรียน
ขายหมูทอดเน่าใช่ค่ะหมูทอดเน่า เน่าเน่าแล้วก็เละๆด้วยนะ
จะได้เหมือนของพิธี
แบบว่าเปรี้ยวๆนิดนึงอ่ะ
เลอเดสตินมีแจกปฏิทินอีกไหมไม่น่ามีค่ะ
อร่อยดีแล้วอร่อย ใช่ต้องระวังท้องเสียด้วย
แต่เดี๋ยวรอต้นปีนะเราจะมีโปรเจกต์
ท้องไม่เสียนะไม่ดีต้องแบบว่าตักท้องออกไปเลยอ่ะท้อง
ของพี่ธีน้องพีไอวาอัญญานะเอามาให้แบบว่า
คือเสียได้
correct กัน อีกสะสมดีไหม
ไอ้คนนี้หรือเปล่านะที่บอกมาคุณฝนตกใช่ไหมคุณนี้ป่ะคุณฝนตก
จุยจุยลูกไม่ใช่จิ้วจิ้ว อันนี้ของพี่
คุณฝนตกขาคนนี้หรือเปล่าอ่ะ
บา กระติกน้ำอัญญาอยู่ไหนคะ
มี ออยมีคนเข้ามาเขาบอกสวัสดีครับคนสวยอายุเท่าไหร่ครับเว้ย
หมายถึงพี่ปุ๊กกันเหรอ
แล้วก็บอกว่าขายหมูทอดเน่าเปล่าครับ
อ๋อ
เขาบอกระวังท้องเสียนะครับเตือนไว้ก่อนครับ
เขาแซวเธอหรือเปล่า
ก็บอกไม่เป็นไรค่ะอันนี้ไม่ได้ขายเน่าค่ะแบบขายเน่าเฟะแบบว่า อีเลยอะค่ะ ระวังท้องเสียด้วยใช่ ตอนนี้มีคนแอดมิดแล้วค่ะประมาณสักเกือบครึ่งประเทศแล้วตอนนี้คนที่ท้องเสีย
อะไรนะ
ที่แอดมิดอยู่ ไม่บล็อกคุณด้วยฉันชอบคนแบบนี้
อายะ
สนุก สนุกดี เออ
แต่ถ้าพิมพ์มาอีกก็คือฟ้องนะ
ฮะ
<laughs> ทนายคะแคป
สนุกดี
มีทีก็แบบมีทนายอยู่
สนุกดี
ทำไมให้ปอกใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่ฟ้าช่วย บอกสิให้คุณทนายแคปไว้
อืม
อ๋อเขาชอบกินอย่างนี้ ไอ้มือสะอาดสะอาดไม่ชอบชอบมือเลอะ
เนี่ยคนเรามันชอบมือสกปรก สวัสดีค่ะคุณเจเนตสวัสดีนะคะ
วันนี้มีคนส่งดาวให้เราหลายคนเลยอ่ะเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะ คุณแคทแคทนะคะส่งมา 2,000 ดวงขอบคุณค่ะคุณอารยานะคะ
สวัสดีนะคะ แผนนี้ก็คือแคปไว้นิดหนึ่งก็ดีนะเดี๋ยวปุ๊บแคปไว้ก่อน
1,000 ดวง คุณเชนฟางนะคะ450ดวงนะคะ แล้วก็ที่เหลือนะก็จะมีคุณมุกรินมุกนรินนะคะคุณเอิญคุณแคทคุณแก้วคุณแคทคุณแคทส่งมา2รอบเหรอ คุณคริมมี่คุณฤทัย อะไรคะทำอะไรคะ แม่อุ้มน้องกัปตันพี่กันดั้มนะคะคุณแหม่มมัทุรานะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ส่งดาวมานะคะ
อันนี้นะคะ N นะคะ
เดี๋ยวสักพักวันนี้จะปิด Live แล้วเพราะว่าเดี๋ยววันนี้จะขึ้นไปออกกำลังกายนิดนึงนะ
โอ้พี่
ทานจีวิงตามมามีผิวดีขึ้นมากเลยค่ะคุณตุ๊กตาใช่จีวิงเขาเป็นวิตามินบำรุงผิวนะ
ไปฝั่งนู้น พี่ไปฝั่งนู้นค่ะ
<laughs>
คุณสุวพร
ดูมันดูมันดูมัน
นี่ฝั่งเรานี่
ดูมัน <laughs> โอ้ตีโค้งตีโค้ง
ไปเลย let's go
หนูไม่เอาสีชมพูมาเขี่ยลูกสีชมพูเขามีเสียงนะ สีพิงค์อยู่ไหนคะไปเอารถมาที่สีพิงค์นะลูก อัญญารถสีพิงค์อยู่ข้างในลูก
มามีออกกำลังกายยังไงบ้างส่วนใหญ่ก็จะเน้นสร้างกล้ามเนื้อแกนกลาง
อันนี้นะคะงบ1,000 บาท
ด้วยความที่เราเป็นหญิงหลังคลอดอะนะเราก็ต้องสร้างกล้ามเนื้อแกนกลางให้แข็งแรง
นะสีพิงค์
ก็มีท่าที่แบบว่ากว่าจะไป
นะสีพิงค์อยู่ไหนลูก
ค้นหาเจอว่าต้องออกกำลังกายท่าไหน ตอนนี้ก็ได้มาแล้ว
กลับ อันนี้นะคะอันนี้
อุ้ย เออจะ
อัญญาชอบเล่นไม่ได้จับกับพี่พีนะ
อะไร
ทำไมลูก
ทำไมคะ
ดูมันขี้เกียจมัน จะให้จูง
อุ้ย
เออเห็นไหม
เจ็บไหมลูก
เพราะว่าเธอทำกำลังกายแล้วมาอะไรกลับถูกปะ มาถูกเวลาถูกนี่มากเลย หายไปเลยอ่ะทำไมอ่ะ
ออกกำลังกายพร้อมพี่บีมไหมไม่ค่ะ
ไม่กินแล้วเหรอ
บีมเขาเป็นแบบ ไปยกเวทอะ แล้วก็วิ่งอะไรเงี้ยไม่ชอบ
ติดกับการค่ะการเริ่มออกกำลังกายนอนค่ะ
อุ้ย <laughs> อุ้ยเจ็บ
ปูปู
นั่งกับนอนนอนกับนั่ง
จ้า กินแล้ว
ใครเอาไอ้
ไปของ
มือถือมาเมื่อกี้เนี่ย
อุ้ยเราเนี่ยนะมันเฉี่ยวขอบโต๊ะไปมาสวย
เธอ
แล้วจะเข็น
ถ้าเธออันนี้นะไม่ไลฟ์แล้วเขาบอกว่ามาวันนี้ยังมีอยู่
อ่า
ไปเลย one two three ปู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 
จบแล้วแล้วก็มานี่นะคะเพจนี้นะคะ
<laughs> หาเศษหาเลย
หาเสร็จเลย
น้ำพริกป้าปุกนะจ๊ะใครอยากกินหมูทอดอร่อยอร่อยกันน้ำพริกแบบสุดเด็ดนะจ๊ะ
นี่ ตรงนี้ก็ต้องหน่อยสิคนละครึ่ง
ระวังระวังข้างหลัง
แม่ต้องเข้าโรงพยาบาลแล้วตอนนี้ต้องโครงการคนละครึ่งกับพี่สาว ต้องขยันนิดนึง
เข็นไปอันนี้
อยู่ดีก็ได้เข้าโครงการใช่
ปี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  บุ้มบุ้มไป let's go
ทำอะไรนะ
เข็นไป ไปสิเข็นไป
ไปโอเคหนักเหรอลูก หนักไหม
<laughs> อายะอายะ
เก่งเก่งเก่งไป ปุ๊บปุ๊บ
ไปทำการตลาดแล้วหน่อยละ เมื่อกี้รู้เห็นทีไอวาเนี่ยที่ยังไม่
ช้าแล้วมันช้าแล้ว
มันช้าเราอะอ้วนเข็นเร็วๆหน่อยสิ
มีปัญหาไม่เคยมี
วิ่งหน่อย
ไม่
<laughs> เออวิ่งหน่อยดูมันเข็นไม่ไป
บงบง
แม่เด็กไม่กับเมื่อกี้บ้าง
มองไม่ไปแล้วเหรอคะ
เข็นเร็วๆหน่อยอ้วน
เมื่อกี้เลย
ชวนป้าโป๊ออกกำลังกายด้วยไหมชวนแล้วค่ะไม่ออก
พี่อยู่ไหนคะ
เอาไปซื้อ kettlebell ใช่ไหม kettlebell มา
พี่
โอ้ยหัว
ใช่ไหม
ออยก็บอกทุกคนว่าต้องยกวันละ100 ที ก็คือมีออยกับพี่โบกับป้านุชทำพี่นุชออกทำไปอยู่ประมาณ2 ครั้งมั้งพี่โบก็ทำบ้าง
เปื่อยแบบ
พี่ปุ๊กไม่ทำเลย
พี่ไม่อยู่นะคะ ก่อนจะพิมพ์มาโรงเรียนอ่ะดูก่อนนะคะ ลูกค่ะก็มีลูกอยู่ค่ะ
อุ้ยอะไร
นี่ทะเลาะกับใครในบ้านเนี่ย
โมโม
ไม่ทะเลาะกับไอ้คนนี้ไงคุณเปื่อยบ้านไร่เนี่ย
ทำไม
อยากให้แม่ออยกับพ่อพ่อพาเด็กไปเที่ยวลาวบ้างอยากไปเหมือนกันนะเห็นว่าที่สปป.ลาวอากาศดีแต่ว่าไม่เคยไปเลยแล้วก็
วันก่อนอ่ะเราดูเพิ่งดูคลิปหลวงพระบางอยากไปหลวงพระบางมากเลยอ่ะ
เราอยากไปไหว้พระที่เป็นแบบปราสาททองทองอ่ะเขาเรียกว่าอะไรตรงนั้นอ่ะ
อยากไปหลวงพระบาง แต่เวียงจันทร์ไปง่าย
รู้ได้ไงเขาไม่รับอ่ะเขาไม่รับไหว้
คือไม่พูดฝั่งนี้ไป
คราวที่เราที่ไปเวียงจันทร์อ่ะคือไปกิน
ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะเธอ
ยำแหนมอร่อยมาก
ฮะ
นานมากแล้วดิ
สวยซื้อมานั่งตรงนี้เลย
เออทีพีไงใช่ตอนนี้เขาไม่อยู่เขาไม่เรียน
ปงปงปง
รู้อะไรบ้างไหมเนี่ยคอมเมนต์อ่ะ
ก็ปุ๊กทะเลาะกับคนอื่นแล้วว่ะ
ใช่
อ้าวโถพี่ฟ้า โถ
สนุกดี
ปุ้ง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 ไปเลยนี้ดีกว่า
ก่อนจะว่าคนอื่นน่ะ หาข้อมูลมาให้เรียบร้อยเข้าใจไหมไม่ใช่จะสั่งแต่ว่าคนนู้นคนนี้ แล้วก็หัดว่าตัวเองด้วย
พูดกับใครอ่ะพี่ปุ๊ก
ชื่อเปื่อยบ้านไร่
ถึงแล้วค่ะลงไปเลยค่ะ
เขาบอกเวลานู่นนี่
Thank you
เขารักทุกคนค่ะนั่นก็คือหลานเขาถ้าเขาไม่รักเขาไม่รู้จะไปรักใครที่ไหนแล้วทำไมแล้วคุณรู้เหรอ
เอาลงไป หืม
เห็นตลอดเวลาทุกเวลาเลยว่าเขารับไหว้หรือไม่รับไหว้หรือจะเมินหรือจะอะไร
โอ้ยพี่มันมี bubble อยู่หลังฟิล์มอ่ะ
ใช่
มี bubble เหรอ
อืม
มันเพิ่งมีเหรอ
ใช่
เราจะทำอะไรเราว่าคนอื่นต้องหาข้อมูลให้เรียบร้อย
ก็คือไม่มีนะให้พี่ปุ๊กสั่งเอ้ส่องนะ
น่าจะดี
อย่าแบบว่าอะไรอย่างนี้ อาจจะว่างอะเนาะคาดว่าอาจจะว่าง
เชียงใหม่อากาศกำลังดีเลยมาแอวเลยเด็กๆเชียงใหม่ก็น่าไป
หมดแล้วใช่ หมดแล้วค่ะ เดี๋ยวค่ะ
พี่ฟ้าหอบแล้วลูก
ไม่พอค่ะ
<laughs> บีมช่วยพี่ฟ้าหน่อยดิดูทุกคนมันลุม
ไอ้นะนี่ไงนั่ง
อายาออกมาก่อนอายาออกมาก่อน
นะช่วงพี่ฟ้ารับมือได้พี่ฟ้าบอก
นั่งนั่งกับน้องนั่งกับน้อง
พี่ฟ้ารับมือได้ค่ะ
ฮะ
บอกพี่ฟ้ารับมือได้ค่ะไม่ต้องกลัว อ๋อแต่พี่ฟ้าแน่ไปอาทิตย์หนึ่งเลยน่าจะได้ไปอีกรอบเนาะ
นั่งกับนะนั่งกับน้องได้เลย
หน้า
ใช่เพราะว่าที่กดมาคราวที่แล้วมันมีอักเสบด้วยไง
งานนะหกเจ็บอยู่
ต้องไป
ไป
ต้อง
ไอ้ที่ให้กินไทลีนอลไปเลย
ไปเอา
ได้ปวดมันปวด
กินทำไม
ไม่มันต้องกินยานี่อะม็อกซี่
อ๋อ แก้อักเสบ
ออกแก้เสร็จด้วยเนาะ
ก็ยาที่เขาให้มานั่นแหละยาแก้อักเสบ
ส่วนใหญ่อะเวลาเป็น สิวอะไรเงี้ยเขาก็กินอะม็อกซี่
เอ้า
นี่พูดเลยอยู่นี่
เอ้า
ล่วงจะไม่มี
ระวังชนพี่
ดู
นี่ไงพูดเลยอยู่นี่ค่ะ
สวัสดีนะคะ
ของว่าสีชมพูไม่ใช่เหรอลูก
เองนะคะสองถุงนะคะรหัส SN 261หมูทอดนะคะตอนนี้นะคะหมูทอดรหัส PP นะคะ2ถุงเหลือ350 บาท ตอนนี้นะคะ2ถุงเหลือ350 บาทนะคะโปรโมชั่นนะคะ
อ้าว
ถ้า1ถุง220เหลือ190 บาท
ไม่กินอะไร
เดี๋ยวเราไปก่อนนะ
โอเค
กินหมู
มันหยุดร้านได้แล้วปะ
อยู่ไหนแล้วเราไปส่งของลุงพลทำงาน
โอเคโอเคอะ
ไปแล้วไป
งั้นไปก่อนละ
ไม่ไปมามีก่อนไปไม่ไปมามีก่อน
ไปก่อนละ
แล้วทุกคนนะคะโยกมาน้ำพริกปล ปุ๊กได้เลยนะ
ไม่เอาก็ไม่เอาค่ะ
ไป อยากเสียเงินนะคะไปที่เพจน้ำพริกป้าปุ๊กได้เลยนะคะ
โอ้โหเสียเงินอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอยากได้ความอร่อยต้องมาทางนี้
ตั้งแต่
อยากได้ความอร่อยนะคะเนี่ยเขาก็นั่งประจำที่เขาอยู่ตรงเนี้ยแล้วบ้านฉันข้างหลังโลกบอกว่าให้จัดให้เรียบร้อยก็ไม่จัด ช่วยเคลียร์หน่อยได้ไหมมันแบบเสียภาพลักษณ์ แต่จริงๆฉัน Live ทุกวันก็ไม่ได้มีภาพลักษณ์อะไร
ครับ
มีความสุขที่สุดแล้วเนี่ยคนเนี้ย
ทำไม
ดูแลหลาน
อ๋ออยู่นู่นโอเค
นี่คือการดูแลหลานครับ
ใช่
ขายของไปครึ่งหนึ่ง นั่งเมาส์อีกครึ่งหนึ่ง
เดือนที่แล้วไม่
นะ ขายของครึ่งหนึ่งทะเลาะกับคนที่มาซื้อลูกค้าครึ่งหนึ่ง
ลูกค้า ฉันอยู่ไปตั้งเดือนนึงแล้วเนี่ยไม่ได้ขายของเลยนะ
ไม่เอาไม่เอา
ช่วยไปอุดหนุนเขาหน่อยปลาเขาจะได้หยุดกันนานๆ
โอ้ย sorry sorry อัญญาไปกินแบบนี้
ไปถล่มเขานิดนึงให้เขาอยู่ได้สัก 3-4 เดือน
เขาจะได้เอาเวลามาดูเด็กมั่ง
เขาไม่ได้ต้องการอะไรเยอะหรอกได้ 2-3 พันเขาก็ปิดร้านแล้ว จริงเขาขายเอาสังคม ไม่ได้เอารวยลูกสาวเขารวยอยู่แล้วพอใจแล้ว
โอ้ยสาธุเอ้ย ขอให้ร่ำขอให้รวย
ลูกสาวเก่งเป็นลูกมีลูกเป็นอภิชาตบุตรคนนี้จริงๆลูกสาวเก่งลูกสาวสวยลูกสาวเป็นเด็กดี
ชาติบุตรี แต่มีแฟนแล้วนะ
<laughs> อย่างเขาเรียกว่าคนคุย
อ่าอยู่ได้นาน
เปิดรับนะจ๊ะส่งใบสมัครได้มาให้ที่เจ้นี่เดี๋ยวเจ้จะเป็นคนพิจารณาเอง
สินสอด10 ล้านแค่นั้นแหละ
สินสอด10 ล้านแหวนเพชร5 กะรัตทองอีก100 บาท เท่านั้นเอาตัวไปเลย <laughs> วางเงินกองเอาไว้ให้แม่มันแล้วเอาตัวลูก <laughs>
ไม่มีใครมาเลย
ไม่มีใครมากิฟ
ใส่ลงเลยขึ้นคานเลย
พ่อลองรีวิวน้ำพริกหมูทอดป้าปุ๊กหน่อยค่ะไม่ได้เพราะว่าไม่ได้ค่าตั๋วป้าไม่ยอมจ่าย
ใช่ไม่ได้ค่าตัว
หมูทอดป้าปุ๊กกินวันนี้
ขอบคุณครับ
ท้องเสีย
ถอน
กดยังไง
ฟัน ถอนฟันวันพรุ่งนี้
มันมีนี่คนที่แม่จุลีมั้งที่คนเข้าไปคอมเมนต์ตลกมากเลยอะอะไรวะ
จ้า
อร่อยอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้
จำสูตรไม่ได้อ๋อ
<laughs> แล้วก็มีอีกเหมือนแบบเรียกรถโรงพยาบาลหรือว่าแบบสวดจองศาลาอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเลย
เออ
ให้เขาเขียนคำคมมาให้เธอสิว่ารีวิวน้ำพริกป้าปุ๊กหน่อยค่ะอย่างงี้
อ๋อเหรอรีวิวอ๋อรีวิวอ่ะ
ส่งคำคมรีวิวหมูทอดกับน้ำพริกมาให้พี่ปุ๊กเขาหน่อยสิ เอ้าอย่างนี้เลยเหรอลูก ทำไมเราเป็นคนง่ายๆอย่างเงี้ย ฮะมันสุดทางแล้วเหรอ มันสุดทางตรงนี้เหรอลูก
เออวางได้แล้ว
เธอมาดูลูกดิบีม
เธอไปทำงานแล้ว
มันวิ่งมาปุ๊บมันเจอตุ๊กตานี้มันนอนเลยกินนม
ไป
ปัญญาดิจะใคร
สองคนเลยไอวาด้วย
อัญญา
เป็นคนง่ายๆ
เดี๋ยวก่อนขึ้นมาอยู่ตรงนู้น
<laughs>
ไอ้ ไปนู่น
นี่เธอทิ้งคุณลูกค้าเธอมาเหรอ
ใช่เนี่ย
พี่ลูกค้า
ใช่ ทิ้งลูกค้ากับของ ไป
กับวอลเปเปอร์รกๆตรงนั้น
ไม่ใช่กับน้ำพริกเผาสิกระปุกของเขา ดูมาสิน่ะ อ่ะอัญญานี่ค่ะ อัญญา สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
มาใจมากกัน
ขอบคุณค่ะ อ่ะสวยเข้าไป
ป้าปุ๊กช่วยป้าปุ๊กช่วยป้าปุ๊กช่วย
สวยเข้าไปสิ เข้าไม่ได้เหรอเราอ่ะโอ้ยเราก็ อ๋อโอเคโอเคโอ้คุณสตรีเนาะ คุณสตรีเดี๋ยวนี้พูดจาเพราะ ไม่เอาค่ะ
อะไรคะ
ไปพอละบ๊ายบายค่ะทุกคนไปส่งสามีเธอ ก่อนแล้วหอมด้วยนะ ถ้าไม่ทำนะเดี๋ยวฉันจะไปทำเอง
อ่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายทุกคนนะจ๊ะเราส่งเด็กๆเข้านอนกันตอนนี้นะจ๊ะบ๊ายบายอ้วนบ๊ายบายค่ะ มันบอก
อะไรวะ
ไอวาบ๊ายบายค่ะ
จุ๊บอยู่ไหนอะฟ้า
อย่า
อายาบ๊ายบายค่ะ ไอวาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายแม่ค่ะไอ้บ๊ายบายหมามีนะ บ๊ายบายแม่แล้ว
บ๊ายบายยังไงอะอ้วน
บ๊ายบายแม่ค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายอายาบ๊ายบาย ยกเท้าอย่างเดียวเลยอ่ะทุกคนขอบคุณนะคะที่ส่งดาวให้นะคะไปก่อนนะคะเจอกันใหม่แล้วก็อย่าลืมนะคลิป 2 ทุ่มวันนี้สนุกมากเอ้ยไม่ใช่สีน่ารักมาก แล้วก็คลิปพรุ่งนี้ YouTube เราก็น่ารักมากเหมือนกันนะจ๊ะ
บ๊ายบาย
อ่ะบ๊ายบายพ่อ
บ๊ายบายทุกคน
บายพ่อ
บ๊ายบาย เจอกัน วันจันทร์ Live วันจันทร์
บ๊ายบาย